ครับวันนี้ตอนที่สองครับ เสนอเลขเคลียร์ล่างครับงวดที่แล้วหลุดกระจุยงวดนี้ จะเข้ากระจุยกระจายหรือเปล่าครับลองดูครับ ดูลาดเราแล้วน่าจะมีสิทธิ์นะครับ ดังตัวอย่างครับ เด่นเลขเคลียร์ล่างงวดที่หนึ่งครับสองสี่หกออกสองเก้าครับ ออกสองเก้าโอ้ยยุงเยอะจัง งวดที่สองก็แปดศูนย์หนึ่งออกแปดสอง งวดที่สามแปดศูนย์หนึ่งออกแปดห้านะครับ ตรงนี้อ่า เดี๋ยวเลื่อนไปให้ดูครับ งวดที่สิบเก้า เจ็ดเก้าศูนย์ ออกหกเจ็ดมาเจ็ดครับ งวดที่ยี่สิบเอ็ดแปดศูนย์หนึ่ง ออกศูนย์สองครับ วันที่ยี่สิบสอง สี่หกเจ็ดออกหกห้า วันที่ยี่สิบสี่ครับสามห้าหกออกห้าหก วันที่ยี่สิบเจ็ด ห้าเจ็ดแปดออกห้าสอง วันที่ยี่สิบเก้า สองสี่ห้าออกสองห้ามาสองตัวนะครับเนี่ย วันที่สามสิบเอ็ด หนึ่งสามสี่ ออกสี่หกงวดที่สามสิบสอง แปดศูนย์หนึ่งแต่ไปเข้าบนครับศูนย์อ้อ หลุดล่างไปเข้าบนนี่ <coughs> งวดที่สามสิบสามครับเด่นเลขเคลียร์ล่างครับสี่หกเจ็ด สี่หกเจ็ดนะครับ สามสิบเอ็ดงวดปิดหนึ่งงวด งวดนี้เด่นสี่หกเจ็ดครับงวดวันที่ หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ ดับ หรือไม่งวดที่แล้วไป ออกไปอยู่ข้างบนครับ วันนี้จะอยู่ล่างเหมือนเดิมไหมเป็นสูตรล่างนะครับ สี่หกเจ็ดนะครับ เลขเคลียร์ล่างงวดวันที่ หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ อ่าเรามาดูวิธีการเข้า วี ไอ พี ของอาจารย์นะครับ ถ้าใครสนใจก็ตามนี้นะครับคืนนี้รีบจัดรายการ งานเยอะมากกับกลัวไม่ทัน นี่ครับ สิบบนเหลือห้ากับหก นี่ตับตองเก้าสารมาห้า นี่มาครบรวยโคตรรวย นี่หลักร้อยลูกเจริญมาศูนย์ เนี่ยสิบบนห้ากับหก รวยนานหลักร้อยศูนย์สามหกเก้าเน้นสามครับสุดท้ายเน้นสามเนี่ยเอ้ยเน้นศูนย์ออกศูนย์นะครับศูนย์ห้าห้าหลักหน่วยสองเก้าสี่ ออกสองเก้าครับหลักหน่วย หลักร้อยเด่นศูนย์เห็นไหมครับเมื่อก่อนนู้นเด่นสี่ สี่หกหนึ่ง นี่ครับ เจ็บบนเด่นสุดสุดสองกับห้า ออกศูนย์ห้าห้าครับนี่แต้ม ร้อยสิบหน่วย ออกศูนย์ห้าก็ศูนย์แต้มนะครับเมื่อก่อนนั้นก็หนึ่งแต้มสี่หกหนึ่งอ่ะ อ่าตามกันดูนะครับ ของดีๆครับไม่ต้องพูดมากโอเคครับ จะก้าวต่อหรือไม่งวดใหม่วัดดวงกันไปครับสำหรับคืนนี้ก็ ราตรีสวัสดิ์นะครับ